นางตะเคียน นางตะเคียนเป็นผีตามตำนานพื้นบ้านของไทย เป็นผีผู้หญิงจำพวกรุกขเทวดา สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียน ความเชื่อเกี่ยวกับนางตะเคียนนั้น เชื่อกันว่าบริเวณผืนป่าที่มีผีนางตะเคียนสิงสู่อยู่นั้น จะสะอาดสะอ้านเหมือนมีคนมาปัดกวาดอยู่เสมอ ก็คงเหมือนกับคนที่อยู่ในบ้าน ต้องออกมาปัดกวาดหน้าบ้านตัวเองให้สะอาดสะอ้านอยู่ตลอดเวลานั่นเอง นางตะเคียนนั้นมักมีรูปร่างหน้าตาสะสวย หมดจด งดงาม ผมยาวห่มสบายใส่ผ้าถุง บางทีก็ว่าแต่งตัวเหมือนสาวบ้านป่าทั่วๆไป ผีนางตะเคียนมักจะเป็นจำพวกหวงที่อยู่ และจะดุร้ายมากหากใครคิดจะรุกรานที่อยู่ของตน ผู้คนที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้ มักเชื่อว่าต้นตะเคียนมักมีผีนางตะเคียนสิงสู่อยู่ การจะนำเอาต้นตะเคียนมาขุดเป็นเรือในสมัยก่อน หรือนำต้นตะเคียนมาสร้างบ้าน จำเป็นจะต้องทำพิธีบวงสรวงขออนุญาตจากนางตะเคียนก่อน ทั้งนี้เมื่อต้นตะเคียนที่ถูกนำมาแปรสภาพเป็นยานพาหนะหรือสิ่งปลูกสร้างแล้ว นางตะเคียนที่สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนนั้น ก็มักจะเปลี่ยนแปลงไปตามสถานภาพไปด้วย เช่น ถ้าเป็นเรือ นางตะเคียนก็จะกลายเป็นแม่ย่านางเรือ หรือถ้าเป็นบ้าน นางตะเคียนก็จะกลายเป็นเจ้าที่หรือผีบ้านผีเรือนนั่นเอง